แต่คุณย่ามันขึ้นได้แล้วไง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันที่สุวรรณภูมิเพื่อที่จะเดินทางกันไปที่
ไปไหนวะ
เราจะไปไหนกัน
เราจะไปสุวรรณภูมิ
ไปสุวรรณภูมิกัน
สุวรรณภูมิไปกลับสุวรรณภูมิ
ไม่เราจะนั่งไปดอนเมือง
อ๋อไปดอนเมือง
เราจะขึ้นเครื่องไปดอนเมืองกันเพราะว่า
ใช่ ไปหาอะไรกินแถวดอนเมืองหน่อยหน่อย
ไปหาอะไรกินแถวดอนเมืองแต่ว่า
ใช่
ไม่อยากนั่ง รถแท็กซี่ไปก็เลย
อ่า
ตัดสินใจนั่งเครื่องไป
หน้าเราพร้อมไหมไหนขอดูหน้าสิ
นี่ ดูหน้าสิ พร้อมเปล่า
พร้อมอยู่ คือตอนนี้เขาให้เลิกใส่แมสได้แล้วแต่ว่าในที่ที่เป็น
ที่อับ
ที่อาบแบบมึง ยังต้องใส่แมสอยู่
ใช่ซึ่งเราก็ I don't care
โอ้ย มึงไม่อยากไปหาอะไรกินที่ดอนเมืองแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
จะไปหาอะไรกินที่ฟิลิปปินส์
มึง หาอะไรกินตอนนี้ก่อนไหมกูหิวมาก
เออ
ตอนนี้หิวมากเลยนะท่านผู้ชมทั้งหลาย so
เฮ้ยวันนี้มีความเป็นเสื้อแบบ อ๋อ
ไฮโซบริทนีย์สเปียร์กิมมี่มอก็ต้องมาแล้วตอนนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปถึง gate หาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกว่ายังไงทุกคนใส่แมส
ไปพวกเราอะ
อะไรนะ
ลืมไปช้อปปิ้งดิวตี้ฟรีก่อนมา
ไม่มีเวลาแล้วเธอ
กูดูเหมือนคนหิวไหม ไม่เหมือนแบบ
ไม่เหมือนเหมือนคนที่กินอิ่มดี
อืม
เคยไปฟิลิปปินส์ปะ
ไม่เคย
แล้วนี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่จะไปฟิลิปปินส์
ครั้งที่289
อ้าวบอกไม่เคยไง
เฮ้ยยังงงซับซ้อนไหม
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรบ้างมีความคาดหวังไงก่อนอาถาม
คาดหวังว่าเราจะไปโปรโมทซีรีส์ของเราให้มันออกมาดี ใช่ไหม
ใช่ มึงไม่ต้องเป็นทางการก็ได้อยากไปแค่อยากไปเที่ยว อยากไปเจอโลกกว้าง
กว้างแค่ไหน
กว้างแค่ไหนคือใกล้
บอกที มึงคนละเพลง มึง
อะไร
chili sauce ของเท็กซัสดีมากเลยอะ
โอ้ ของอาหารจะมาแล้วจ้ะ
Scratch that, baby, I'm grateful. Gotta say it's really been a while, but now I got back that smile. I'm so thankful. Scratch that, baby, I'm grateful. Now you see me shine from a mile. Finally got back that smile. Every day, Groundhog Day, going through motions felt so fake. Not myself, not my best.
I'm a singer since I was 17. Sneak away to the Philippines, sneak away to the Philippines, sneak away to the Philippines, sneak away to the Philippines.
In another life, I would make you stay. So I don't have to say you were the one that got away. The one that got away.